นี้วันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมครับวันนี้เราจะเก็บหน่อไม้ครับไผ่บงหวานครับอายุปลูกหนึ่งปีครับฝนตกมาแล้วครับสองวันครับ ไปกันครับเพื่อนๆ หน่อสวยๆครับเช้านี้ครับ นี่ครับหน่อขาวๆสวยๆครับเช้านี้ นี่ครับ นี่ครับ มากับจิกกี้ครับเช้านี้ครับแล้วก็ น้องมืดสุดหล่อ นี่ครับ นี่นะครับมีสองหน่อติดกันครับแต่ว่ามันอยู่ห่างจากสองลำนี้ครับก็ไว้ลำนี้เป็นลำแม่นะครับเอาแค่หน่อเดียวพอครับหน่อนี้ครับ ไม่ใช่เอาหมดนะครับ นี่ครับหน่อที่สวยครับ นี่ครับขาวๆสวยๆครับ นี่ครับ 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 มากับจิกกี้ลูกสาวครับ นี่ครับ นี่ครับ ขาวขาวอวบครับไผ่บงหวานครับ เป็นส่วนมากจะเป็นหน่อนางดินนะครับหน่อไม่ยาวนะครับ นี่คือลักษณะของไผ่บงหวานครับ ก็ใช้ สองระบบครับ ระบบน้ำหยดครับแล้วก็ ระบบสปริงเกอร์นะครับ นี่ครับ มีหน่อซ่อนอยู่เรื่อยๆครับ นี่ครับหน่อบงหวานอายุปลูกหนึ่งปีครับของไร่สุขสวัสดิ์ครับ หน่อนี้ไม่เอาครับไปเป็นลำแม่นะครับ ไม่อยู่ติดกับเพื่อนนะครับแล้วก็หน่อใหญ่ดีนะครับ หน่อใหญ่จะให้ ลำที่ใหญ่แล้วก็หน่อที่ใหญ่ต่อไปนะครับ นี่ครับ น้องมืดครับมา ขาวๆอวบครับ แต่ว่าหน่อเขาชิดกันครับไม่เอาหมดนะครับเอาแค่หน่อ หน่อเล็กข้างๆนะครับ ก็การเก็บเราไม่เก็บหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นลำแม่ว่าห่างจาก ห่างจากลำนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับหน่อขาวๆครับ ครับขาวๆอวบครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ หน่อดกๆครับกอนี้ครับ แน่นๆเลยครับ นี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่ครับ นั่นก็ใช่ครับ ขุดนำไปก่อนครับว่า ตาเขาออกมาทางไหนครับสับไม่ถูกครับถ้าสับไม่ถูกก็ จะได้เนื้อของหน่อไม้น้อยนะครับ อยู่ทางนี้ครับ โอเค ครับอันนี้เป็นตะกร้าที่สองครับของวันนี้ครับ เหลือหน่อนึงครับเนี่ย มีอีกครับ นี่ครับ ตะกร้าแรกครับเช้านี้ ตะกร้าที่สองเช้านี้ครับ บงหวานเช้านี้ครับ
หน่อบงหวานเช้านี้ค่ะ นี่ค่ะเก็บตั้งแต่เช้านะคะเพราะว่าวันนี้มีธุระนะคะ เช้านี้ค่ะ เนี่ยค่ะน่ากินมากค่ะเห็นไหมคะสวยขาว